อ๋อจะมากันรถตู้หนึ่งคุณบอกคุณแม่
ค่ะแต่บางคนก็ยังไม่ลงมาค่ะ
เจ้าคือขาวแท้
ค่ะเดี๋ยวนี้สวยขึ้นแล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นเยอะเลย
เมื่อก่อนบ่สวยบ่
ที่เขาลำงาน
อ๋อฮะ
ปลาถอนน่ะปลาถอนน่ะ
ยายลองค่อยบ่แม่นปลาถอนเด้อ
นี่ป้าจำลอง
ยายลองค่ะ
จำได้หรือเปล่าป้าจำลองนะไม่ใช่
ก็ลำได้ จะให้ใครลำนะ ฮะ
ป้า
ลำเรื่องอะไร
อะไรครับ
ให้มาลำเรื่องอะไร มาลำหรือมาอะไร
มาเที่ยวดูเฉย
มาเที่ยวดูบ่
มาทอด
หมายถึงว่า
มาทอดพระป่าครับ
ๆแล้วก็เลยแวะมา
สร้างโบสถ์มาแล้วก็แวะเที่ยวเที่ยวเที่ยว
อ
ทอื
แล้ว
ม
ดพระป่าที่กุชินารายณ์
ก็ดีค่ะนี่แกจะไปค้างโรงแรม จะไปโรงแรมเนี่ย
อ๋อโรงแรมไหนคะ
ฮะ
จะไปโรงแรมไหนจะเตางอยหรือ
โรงแรมไหนกัน ไปค้างโรงแรมไหนแถวไหนเต่างอย
อ๋อ อยู่รีสอร์ทบางบอนมะ
ไม่รู้ที่ไหนเนี่ย
นู่นพักที่นครพนมครับ
ห้ามถ่ายรูป
อืม
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ก็จะไปที่นครพนม
เออเพราะเดี๋ยวจะไปดู
ทอดพระป่าเสร็จก็วนขึ้นไปฝั่งมุกดาหาร
บั้งไฟเขาจะไปดูบั้งไฟ
อ๋อ
แล้วก็วนมาเป็นวงกลมนี้ทีนี้จะลงไปนี่
บ๊ายบายค่ะ
อืม
ฮะ
บ๊ายบายค่ะ
ฮะ
จะไป
ถ่าย
ถ่าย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  มาเร็วมาถ่าย
มาแล้วก็ถ่ายเลย
เร็วเร็วเนี่ยถ่ายถ่ายถ่าย
พระเจ้าบอกว่าจะถ่ายรูป
นี่ถ่ายครับถ่ายป้าจำลองหน่อย
เจ๊มาถ่ายกับป้าถอนอะไร
ว่าจำลอง
ป้าจำลอง
ตลอด
เดี๋ยวป้าจำลองโมโห
โอ้ยตลอดตลอด สเปคแอร์นี่พี่บิว
โอ้ย เอามาเร็ว
สเปคแอร์นี่
เร็วเข้ามา วันนี้เห็นออกโทรทัศน์บ่อย
เลยพี่เล็กเลย
น้อยกระโดด
อ้าว
อุ้มได้บ่
เจ็บหน่อยเจ็บหน่อย
เจ๊หน่อย
เฮ้ยเอาปากออกก่อนปากปากปาก
เป็น FC มาจากชลบุรีนะคะ
ทีมชลบุรีมาถึงบ้าน ป้าแตน
มากันนี่เนาะอันนั้นคนขับรถบอก
ชอบมาทำบุญต่างจังหวัดคนชลบุรีชอบมาทำบุญ
แล้วมาเห็นบ้านกกอกแล้วเป็นไง
ชื่ออะไร เพิ่งเคยเห็นเนี่ยไม่เคยได้แวะมาเลย
นั่นแหละอยู่ในโลกโซเชียลเห็นแล้วมา
เออ
เจอน่ะ
สบายใจเลยเห็นแล้ว
บอก
เราอยากมานานแต่ไม่มีโอกาสได้มา อ๋อ ติดตาม
ไหนๆก็มาแล้วเนาะให้
ลุงพลหล่อไอ้พ่อเขาที่อะไรนะ
นั่น นั่นไงปูซาน
เออผู้ชายหล่อว่ะ
ปูซานค่ะ ปูซานก็อยู่นะคะนั่น มาไกลอยู่เหมือนกันเนาะชลบุรี
อืมไกลค่ะ
มา 5
อยากไปเที่ยว
ไกล
วันป้า
ชลบุรีอ่ะ
ค้างอีกหลายคืนเหรอคะ
อยากไปเที่ยวชลบุรีจะทำไงอ่ะไปยังไงอ่ะ
มากันแค่นี้เหรอคะ
ฮะ
ยังอยู่บนรถมีอยู่ค่ะ อ้าวเหรอเขาไม่ลงเหรอ
อยากไปเที่ยวชลบุรีก็ขึ้นรถไปเนาะ
โอ้ลงยาก ปวดขาครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ปวดขา
ใครปวดขา
ป้าในรถ
อ๋อ
ลงยาก
อ๋อบอก
ลงยาก
FC มาจากชลบุรีนะคะ มาทำบุญแล้วก็แวะมาบ้านกกอกค่ะ ก็เลยถ่ายรูป
วันดีเนี่ยบุญไม่เยอะ
นะ
ก็กลับบ้านก็มีคนมา
โอ้เนี่ย มากับรถตู้ค่ะเนี่ย เขาซื้ออะไรอะ ไปแล้วรถตู้ เขาถ่ายรูปอยู่
ขอ
จะไปนครพนมพุ่นบ่ ไม่ไปนอนเตางอยไปนครพนมใช่ไหม
จะไปบั้งไฟตะไลล้านครับ
ฮะ
จะไปดูบั้งไฟตะไลล้านพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
บ้านกุดว่า
บ้านกุดว่า
โอ้กุดว่า
ที่ดังๆนะครับ
จ้า
บ้างไฟบ้าน
กุดว่า ดัง
เออ
ๆฮอด
ตา
จะลอง
นะ
ให้ป้าจำลอง
เอาพี่ติวเด้
อ๋อ
นะตาโตนะถ่ายเด้น่ะ โอ้ย ยาย YouTube ก็ได้นี่
ชลบุรีหน่อยเนาะลูกหลานหน่อยเนาะ
เยอะ
โอ้ย
ไม่เป็นนี่ นี่อยู่ตรงนี้แล้วทั้งวันไม่
เงียบเลยเนาะ
เบื่ออยู่อยากไปเที่ยวอยู่
มีคนมาตลอด
เออวันเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
นะ
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
ตาเลยยิ่งหนุ่มขึ้นเห็นสาวยิ่งหนุ่มขึ้น
แอบถูก
ขอบคุณนะครับ
สองสามมาโย
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวไปส่ง
สวัสดีค่ะ
ยายคำใสน่ะ
ป้าคำสายรู้หนูก็ดูประจำ
ไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยคะ
ไปละกลับแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูป้าจำลอง
จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ